สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโอ๊ตออกมายืนข้างนอกบ้านได้ดีใจมากเลยนะคะ อุณหภูมิวันนี้จริงๆแล้วก็เท่ากับเมื่อวานนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีแดดออกแล้วก็ลมออกลมพัดเบาๆเอง มันไม่ได้เป็นลมแรงเหมือนเมื่อวานนี้ แล้วก็ฝนก็ไม่ตกด้วยนะคะ เรื่องที่โอ๊ตจะพูดถึงวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทศกาลของขวัญขวัญขวัญนั่นเองนะคะโอ๊ตจะมาเล่าถึงคู่ป้าโอ๊ตแล้วโอ๊ตก็อยากจะรู้ว่าคู่ของทุกคนน่ะ เป็นยังไงนะ คู่ป้าโอ๊ตนะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลใดๆก่อนนะ ยังไม่พูดถึงของขวัญที่เทศกาลกำลังจะถึงในสิ้นปีนี้นั่นคือเทศกาลคริสต์มาสนะคะเป็นเทศกาลของฝรั่งแล้วก็ เป็นของศาสนาคริสต์ว่างั้นแต่รายละเอียดลึกๆโอ๊ตก็ไม่ได้รู้หรอกนะแต่สิ่งที่โอ๊ตรู้คือว่ามี บางคนเขาไม่ได้ นับถือทางคริสต์เพราะป้าโอ๊ตเนี่ยเคยครั้งหนึ่งเพื่อนของมิสเตอร์คนหนึ่งหลายปีแล้วอ่ะโอ๊ตเอาของขวัญไปให้เขาแล้วเขาบอกว่าเอ้ย I ไม่ได้นับถือทางคริสต์ I ไม่รับของขวัญโอ๊ตก็เลยบอกว่าอ๋อ I ไม่ได้ให้ของขวัญในเทศกาล I ให้ของขวัญเป็นของฝากจากประเทศไทยนั่นแหละเขาถึงรับไว้ก็เลยทำให้โอ๊ตรู้ว่าเฮ้ยมันมีบางคนด้วยนะที่เขาไม่ได้นับถือไง เขาก็จะไม่รับไม่ฉลองใดๆทั้งสิ้นนะในเรื่องของคู่รักละกัน สิ่งที่โป๊เห็นนะคะใน Facebook เนี่ยจะเห็นเยอะ ก็จะเป็นลักษณะว่าสามีภรรยามีของขวัญเซอร์ไพรส์กันวันเกิดบ้างวันครบรอบแต่งงานวันครบรอบนั่นนี่อะไรอย่างนี้คู่โป๊นะไม่มีวันไหนที่เป็นวันที่สำคัญพิเศษอะทุกวันเท่ากันหมดแล้วเป็นเพราะว่าตัวป้าโอ๊ตเองด้วยตัวป้าโอ๊ตเองคือ ถือว่าทุกวันเท่ากันหมดทำทุกวันเหมือนกันหมดจะไม่มีอะไรพิเศษมิสเตอร์เขาก็จะเลยไม่มีอะไรมาพิเศษเซอร์ไพรส์อะไรใดๆทั้งสิ้นเหมือนกันเขาก็คงมีความรู้สึกก็ดีเนาะเมียก็ไม่ได้เป็นแบบต้องมาสะพงสะไพรอะไรอย่างนี้นะอยู่กันมาเนี่ยนะโป๊ตอะจำวันครบรอบแต่งงานไม่เคยได้เลย <laughs> คือทุกวันมันเหมือนกันไงมาถึงเทศกาลของขวัญโดยปกติแล้วนะคริสต์มาสทุกปีเนี่ยเราจะไปร่วมงานคริสต์มาสกินข้าวกับญาติๆแล้วก็แม่มิสเตอร์ที่นอร์ทดาโกตานะคะปีนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปเพราะแม่เขาบอกว่าอากาศที่นู่นนะมันไม่ดีมากๆเลยอ่ะเอาไว้ฤดูร้อนแล้วค่อยไปกันแล้วกันนะโดยปกติอีกเหมือนกันถ้าเราไม่ได้ไปคือบางปีเรากลับไทยกันหรือบางปีเราไปเที่ยวแต่ส่วนใหญ่อะถ้าเราไม่ได้กลับไทยไม่ได้ไปเที่ยวเราจะไปฉลองคริสต์มาสกับครอบครัวนะเราก็จะส่งของขวัญไป แม่เขาก็ไปจัดแจงแล้วเดี๋ยวญาติๆเขาก็มารับกันเองบ้างหรืออย่างเราไปเราก็จะส่งของขวัญไปล่วงหน้าเราแล้วเราก็ไปทำการห่ออะไรอย่างนี้แต่ปีนี้เนี่ย มิสเตอร์ให้โป๊ดอะ ทำการ์ด ปกติเราจะไม่ส่งการ์ดเลยนะโป๊ดเป็นคนที่ไม่ชอบส่งการ์ดอะโป๊ดคิดของโป๊ดเองคือหลายๆคนเขาก็ชอบสะสมการ์ดแล้วเขาก็จะคิดว่ามันไม่มีของอย่างน้อยก็มีการ์ดแต่สำหรับโป๊ดเองอะ โป๊ดเป็นคนที่ไม่ชอบส่งการ์ดอะเพราะโป๊ดอะมีเหตุผลตัวเองว่าเอ้ยส่งการ์ดไปแล้วมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะเก็บไงแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเราเสียใจที่การ์ดเราถูกทิ้งคิดเองอะนะถ้าจะให้ก็จะให้เป็นของมากกว่าแล้วของที่จะให้โป๊ดก็จะคิดเยอะอีกว่าจะให้ของอะก็อยากจะให้ของที่มันเป็นประโยชน์คือเราคิดเองว่าเป็นประโยชน์อะแต่เขาจะใช้ไม่ใช้อย่างเงี้ยเราไม่ได้คิดไงพอมาหลังๆนานเข้าเราก็จะคิดแค่ว่าเราให้แล้วว่าเขาใช้ไม่ใช้ก็เรื่องของเขาแล้วมันก็เหมือนกับที่คนให้ของเรามาเขาให้แล้วเขาจะใช้ไม่ใช้ก็เรื่องของเราอีกอย่างเงี้ยนะคู่ของพ่อโอ๊ตกันเองกับมิสเตอร์เนี่ยเราเคยคุยกันไว้แล้วไงว่าเราจะไม่มีเซอร์ไพรส์ใดๆทั้งสิ้น <laughs> โป๊ตเนี่ยถ้าไม่ชอบไม่ได้อยากได้โป๊ตก็จะไม่แตะเหมือนกันไงจะไม่ใช้จะหรือไม่ก็เอาไปให้คนอื่นแล้วมิสเตอร์เนี่ยถ้าเขาไม่อยากได้เขาไม่ได้ชอบเขาไม่ได้ต้องการมันคือเขาก็จะรับมาแล้วเขาก็จะไม่แตะไม่ใช้มันเหมือนกันถ้าเราระหว่างเราสองคนอ่ะเราจะไม่มีเซอร์ไพรส์กันนะ คือเราจะบอกว่าเราอยากได้อะไรโดยทั่วไปแล้วอ่ะมิสเตอร์เขาไม่บอกหรอกเพราะว่าเขามีเงินไงเขาอยากได้อะไรเขาก็ซื้อหาให้ตัวเองได้ไงแต่ป้าโอ๊ตเนี่ยแหละเวลาป้าอยากได้อย่างมีอยู่ปีนึงโป๊ตก็อยากจะได้กล้องตัวใหม่มาแทนตัวเก่าที่มันไม่ดีและมันเก่าแล้วนะโป๊ตก็บอกเขาว่าบอกตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ต้นปีเลยนะ ถ้า you จะให้ของขวัญอะไร I นะ you ไม่ต้องให้นะ I อยากได้กล้อง you ให้เงิน I มาก็ได้ <laughs> เดี๋ยว I ไปซื้อเอง <laughs> ก็บอกเขาว่าอย่างนี้เลยนะแต่สำหรับเขาเองเนี่ย โป๊ก็ให้ของขวัญเขาเล็กๆน้อยๆมีอยู่ปีหนึ่งนานมากแล้วอะไปบ้านแม่เขากับเขานี่แหละก็มีการให้ของขวัญญาติพี่น้องแล้วก็แกะของขวัญกันแล้วแม่เขาก็ถามว่าป้าโอ๊ตให้อะไรมิสเตอร์ป้าบอกไม่ได้ให้อะไรเพราะว่า he มีทุกอย่างแล้วอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้า he อยากได้อะไรอ่ะเดี๋ยว he ก็ไปซื้อเองเพราะเงิน he ไงถ้าเกิดว่าป้าไปซื้อป้าก็ต้องเอาเงิน he ไปซื้อให้ he ไงแม่เขาก็บอกว่าไม่ได้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเงิน he ก็เหอะ you ก็ต้องไปซื้อให้ he บ้างเงี้ยป้าก็บอกก็ได้หลังจากปีนั้นมาจนถึงปัจจุบันนะป้าก็จะมีของขวัญให้เขาทุกปีแหละป้าก็จะพิจารณาในสิ่งที่เขาจะใช้อย่างเช่นซื้อกางเกงนอนให้เขาเพราะถ้าเกิดเขาใส่แล้วเขาใส่จนเปื่อยเลยนะพี่เตอเขาจะไม่เอาใหม่หรือซื้อเสื้อยืดให้เขาซื้อกางเกงขาสั้นให้เขาอย่างเงี้ยซื้อรองเท้า รองเท้าซื้อให้แล้วแบบเอาวางไว้หลายปีเลยยังไม่ใส่เขามิเตอร์จะแบบจะใส่จนขาดก่อนถึงจะใส่ของใหม่เลยนะประมาณนี้แหละค่ะหรือซื้อขนมให้อย่างเงี้ยเขากินขนมเล็กๆน้อยๆอ่ะมิเตอร์อ่ะปีที่แล้วโบซื้อตะเกียบคู่นี้ให้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ มันเป็นตะเกียบสำหรับเอามาฝึกใช้เห็นเพื่อนคนหนึ่งเขาโพสต์ลูกชายเล็กๆนะขวบเอง 4-5 ขวบประมาณเนี้ยมาฝึกใช้ตะเกียบอันนี้ก็เลยไปหาของผู้ใหญ่มาให้เขา ก็ผ่านมาจนจะหมดปีแล้วเนี่ยเขาก็ยังใช้ไม่เป็น <laughs> แต่เขาชอบนะตอนที่เขาได้อะเขาชอบนะอื่นๆก็ส่วนใหญ่จะเป็นขนมที่ซื้อให้ปีนี้โบก็คิดอยู่ว่าจะซื้อช็อกโกแลตให้เขาแต่ โบไม่เซอร์ไพรส์เนื่องจากว่าโบโดนดุมาครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเขาอ่ะจะงดขนมตอนรอบดึกจะงดช็อกโกแลตเพราะเขาออกกำลังกายทุกวันไงก็จะควบคุมไม่ถึงกับลดน้ำหนักนะเขาจะควบคุมในการกินตอนดึกเขาชอบกินตอนดึกแล้วก็เป็นขนมหวานทุกวันนี้ก็ยังกินแต่ว่ามันจะเป็นแบบกินมันฝรั่งกินอะไรที่มันมีแป้งน้อยๆหวานน้อยๆประมาณนั้นนะเขาก็บอกว่าให้โบ๊ทอะเลิกซื้อเพราะว่าถ้าโบ๊ทเลิกซื้อเขาก็จะไม่กินแต่ถ้าโบ๊ทซื้อมาวางไว้บนเคาน์เตอร์เขาก็จะกินไงดูแลดีไง <laughs> โบ๊ทก็เลยถามเขาว่าเนี่ยปีเนี้ย you จะเอาช็อกโกแลตไหม I คิดจะซื้อช็อกโกแลตให้ you เนี่ยเขาบอกเขาไม่เอาพอเขาไม่เอาปุ๊บเดี๋ยวโบ๊ทก็ต้องไปดูซิว่าโบ๊ทจะซื้ออะไรให้เขาดีที่เขาใช้โบ๊ทมีคิดไว้บ้างแล้วล่ะแต่โบ๊ทยังไม่ได้ไปดูของที่ถูกใจนะทีนี้สำหรับป้าโอ๊ตแล้วเนี่ยโบ๊ทบอกเขาว่าถุงมือคู่เนี้ยที่ใส่อยู่นะที่คุณได้เห็นตอนต้นวิดีโอนะโบ๊ทบอกเขาว่าของขวัญคริสต์มาสปีนี้นะ I อยากได้ถุงมือแบบนี้อีกคู่หนึ่งนะแต่ว่าเอาเป็นสีนะไม่เอาเป็นสีดำแต่ถ้ามันไม่มีสีจริงๆเอาเป็นสีเข้มก็ได้แต่ไม่ให้มันเป็นสีเหมือนกันแบบนี้เขาก็ไม่รู้ว่าอ้าวแล้ว you ได้ถุงมือคู่นี้จากไหนผมก็บอกอันนี้เป็นถุงมือของ you ไงที่แม่ you ให้มาคริสต์มาสปีไหนสักปีหนึ่งอ่ะแล้ว you ไม่ใส่เขาก็เลยเอาถุงมือไปลองแล้วกว่าจะดึงออกจากมือเขาอ่ะ <laughs> ดึงออกลำบากเพราะปกติมิสเตอร์เขาจะขี้ร้อนเขาจะไม่ค่อยใส่ถุงมือใส่หมวกใส่อะไรอ่ะไม่เลยนะเนี่ยแหละถุงมือบดไอ้คู่นี้ก็ยังวางอยู่บนโต๊ะเขาเขาก็บอกเดี๋ยว I หาดูจัดการจะรอดูว่าโบ๊ทจะได้ถุงมือคู่ใหม่ไหมเขาจะหาได้ไหมนะคุณล่ะคะคุณมีการเซอร์ไพรส์กันไหมยังไงแบบไหนแล้วคุณพิจารณาในการซื้อของขวัญให้สามีภรรยาของคุณกันแบบไหนโบ๊ทก็อยากรู้นะเพราะว่าเวลาโบ๊ทเห็นใน Facebook โพสต์มาหรือบางคนก็ทำไลฟ์วิดีโอให้ดูเขาก็จะมีเซอร์ไพรส์กันอะไรกันก็น่ารักดีนะป้าโอ๊ตกับมิสเตอร์แล้วอ่ะเราไม่ต้องเซอร์ไพรส์น่ะแต่เวลาเราได้รับของอ่ะเราก็แสดงความดีใจที่เขานึกถึงเราโดยเฉพาะมิสเตอร์ก็แบบยิ้มแก้มแตกแล้วอ่ะ เล็กๆน้อยๆเนอะสำหรับชีวิตคู่เนอะแต่ละบ้านก็แตกต่างกันไปนะก็เห็นนะว่ามีหลายๆคู่เขาก็ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรกันนะมาเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วโปรดรออ่านคู่ของคุณเนี่ยมีการเซอร์ไพรส์ของขวัญอะไรกันยังไงแบบไหนบ้างนะคะคอมเมนต์กันไว้แล้วกันนะวันนี้อากาศดีมากโปรคิดว่าจะไปกวาดใบไม้หลังบ้านแต่จะกวาดหรือเปล่า ขอคิดดูก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะแล้วหวังว่าคุณจะแวะเวียนกันมาเรื่อยๆนะ
มีความสุขนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย
นี่ไงถุงมือคู่นี้